อย่างสบายใจ อย่าดูแค่ผลตอบแทนสูงๆ แต่ต้องเข้าใจความเสี่ยงอย่างลึกซึ้งด้วย คลิปนี้จะพาคุณไปรู้จักกับตัวชี้วัดที่นักลงทุนมืออาชีพใช้ เพื่อให้คุณเลือกลงทุนได้อย่างชาญฉลาด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือ สาม ตัวชี้วัดสำคัญที่นักลงทุนต้องรู้ ตัวชี้วัดความผันผวน เป็นตัวเลขที่บอกว่าราคาขึ้นลงได้แรงแค่ไหน ยิ่งค่า Standard Deviation สูง แสดงว่ากองทุนมีความผันผวนสูง เหมาะกับผู้ที่รับความเสี่ยงได้สูง Sharpe Ratio ตัวชี้วัดผลตอบแทนต่อความเสี่ยง เป็นตัวเลขที่บอกว่ากองทุนคุ้มค่าความเสี่ยงมากแค่ไหน ใช้เปรียบเทียบกองทุนที่มีผลตอบแทนใกล้เคียงกัน กองทุนที่มีค่า Sharpe Ratio สูงกว่าแสดงว่ามีประสิทธิภาพในการสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับความเสี่ยงที่เท่ากัน Maximum Drawdown ตัวชี้วัดการขาดทุนสูงสุดในอดีต ตัวเลขที่บอกว่ากองทุนเคยขาดทุนหนักสุดแค่ไหน ตัวเลขนี้ช่วยให้คุณประเมินความเสียหายสูงสุดที่คุณอาจต้องเผชิญ หากกองทุนมีค่านี้สูง อาจเหมาะกับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูง ใช้ตัวชี้วัดเหล่านี้ยังไง อย่าดูแค่ตัวเลขเดียว นักลงทุนควรใช้ตัวชี้วัดทั้งสามประกอบกันเพื่อให้ได้ภาพที่ครบถ้วน และสามารถตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีหลักการ รู้ตัวเองก่อนลงทุน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่ารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน ก่อนดูตัวเลขใดๆ คุณต้องรู้จักตัวเองก่อนว่าคุณรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะการลงทุนที่เหมาะสมคือการลงทุนที่คุณสบายใจ ลงทุนอย่างชาญฉลาดไม่ใช่เรื่องของโชค การทำความเข้าใจตัวชี้วัดความเสี่ยงจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจและมีหลักการ คุณคิดว่าการดูคนหรือตัวเลขสำคัญกว่ากันในการเลือกลงทุน มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ